ไหนขอดูหน่อยรูปอะไรนะ
ไอติม
ไอติมไอติมหรือเอื้อเป็นก้อน
ไอติม ข้างบนเป็นไส้
ข้างบนเป็นไส้แล้วรสอะไรคะไอติมรสอะไรคะ
รสมะนาว
อันไหนก้อนไหนรสมะนาว
ก้อนนี้รสมะนาวก้อนรสชาก้อนนี้รสมะนาวก้อนนี้รสชาก้อนนี้รสไอติม
รสไอติม แล้วตรงนั้นหวานวาดอะไรอยู่คะ อันนั้นหวานวาดอะไรอยู่คะ
หัวใจค่ะ
ไหนหัวใจคะไหนวาดหัวใจแกวนดูดิ ใช่หัวใจเหรอลูก
สวยแล้วนะสวยอะ
หัวใจวาดยังไงหัวใจวาดยังไง วาดหัวใจเป็นเปล่า เกือบเหมือนละเกือบเหมือนละ ไหนดูดิ ไหนดูดิไหนหัวใจ ใช่เหรอ แล้วกันว่าหัวใจให้มา อุ้ย นี่ก็แอนทำให้ดูไหม เอออย่างนั้นแหละคล้ายๆละอย่างนี้
ก็ต้อง
อย่างเงี้ยแล้วก็กลมๆสองก้อนอย่างนี้ หวานวาดตามหวานวาดตาม
ว่า ก็น้ำจดเอาไว้หน่อยดี
เอาทำจุดทำจุด
เขาตัวใหญ่ไปตัวใหญ่ไป
อ่ะน้องใหญ่หวานแล้ววาดง่ายๆ
นะ
ใช่ เก่งจังเลยว้ายหวานวาดหัวใจไปแล้วหัวใจมีลูกตาได้ไหม <laughs> หวานวาดลูกตาให้หัวใจได้ไหม เออยิ้มด้วยเหรอ โอ้อ๋อมีจมูกด้วยอ่ะอุ้ยเก่งจังเลย
ทาแก้มแปะ
ทาแก้มแดงๆเหรอ เหมือนเวลาหวานทาแก้มเหรอ
ทาแก้มมีเยอะ
อืมก็ฟิวนอนแล้วนะหวาน
โอเค
บอกก็ฟิวฝันดีก่อน
เป็นผู้ชาย ผู้ชาย
<laughs> หัวใจมีหนวด
ผู้ชาย
อืม
แต่ผู้หญิงมันไม่ต้อง